ใช้ไขควงหัวแฉก ขันน็อตยึดชุดไฟหน้าออกทั้งสองตัว เอาน็อตออก แล้วนำชุดไฟหน้าออก โดยเลื่อนชุดไฟหน้าออกจากล็อกแล้วดึงออก จากนั้นนำรีเลย์ไฟเลี้ยวออกจากช่องเก็บ โดยสามารถดึงออกได้เลย เมื่อนำรีเลย์ไฟเลี้ยวออกจากช่องเก็บแล้ว ดึงรีเลย์ตัวเก่าที่เสียออกจากปลั๊ก จากนั้นเปลี่ยนรีเลย์ไฟเลี้ยวตัวใหม่ที่มีขนาดเท่ากันใส่ โดยการใส่สามารถเสียบรีเลย์ตัวใหม่เข้ากับปลั๊กได้เลย เสียบแล้วดันเข้าให้สุด เมื่อสุดแล้วนำรีเลย์เก็บเข้าที่ช่องเก็บ นำชุดโคมไฟหน้าใส่เข้ากับชุดสี โดยนำขาเกี่ยวชุดโคมไฟหน้าเกี่ยวเข้ากับชุดสีที่ด้านล่าง แล้วประกบชุดโคมไฟหน้าเข้ากับชุดสี จากนั้นเลื่อนขึ้นให้เข้าล็อก เมื่อชุดโคมไฟหน้าเข้าล็อกแล้ว ใช้ไขควงหัวแฉก ขันสกรูหรือน็อตยึดชุดโคมไฟหน้าหรือชุดสีเข้าให้แน่นทั้งสองตัว เมื่อขันสกรูยึดชุดโคมไฟหน้าเข้าจนแน่นทั้งสองตัวแล้ว ก็สามารถนำรถมอเตอร์ไซค์ไปใช้งานได้เลย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าผมชวนากร สวัสดีครับ